หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าปัจจุบันประเทศไทยเรามีเครื่องบินรบทั้งหมดกี่ลำนะครับกองทัพอากาศไทยเรานะครับมีเครื่องบินรบประมาณ 100ถึง110 ลำเลยนะครับถ้านับเฉพาะที่พร้อมรบจริงๆนะครับจะอยู่ราว 97ถึง104 ลำนะครับแต่ถ้ารวมเครื่องที่อยู่ในระหว่างซ่อมหรือเก็บสำรองนะครับตัวเลขก็จะเพิ่มขึ้นราว 112 ลำเลยนะครับแอบออกนอกเรื่องนิดหนึ่งนะครับที่ไปทิ้งไข่ใส่เพื่อนบ้านเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับไม่ถึง 6% นะครับเพียง 5% กว่าเองนะครับแล้วจะมีรุ่นอะไรกันบ้างนะครับเราไปชมกันเลยครับ F16 Fighting Falcon เริ่มกันที่เครื่องบินขับไล่หลักของไทยนะครับมีประจำการมากกว่า 50 ลำนะครับ F16 นะครับเป็นเครื่องบินขับไล่หลายบทบาทจากสหรัฐอเมริกานะครับความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 2 มัคนะครับเพดานบินอยู่ที่ 55,000 ฟุตนะครับติดอาวุธได้ถึง 11 จุดนะครับรองรับจรวดนำวิถี AIM 120 AMRAAM นะครับและจรวด AIM 9 นะครับเครื่องบินรุ่นนี้นะครับผ่านการอัปเดตนะครับ MLU นะครับเพิ่มประสิทธิภาพเรดาร์นะครับปรับคอกพิทให้เป็นจอแบบดิจิตอลนะครับและปรับปรุงระบบอาวุธให้ทันสมัยนะครับบทบาทหลักคือคุ้มครองน่านฟ้าไทยนะครับและพร้อมโจมตีเป้าหมายพื้นดินได้เมื่อจำเป็นนะครับ F16 นะครับเป็นเครื่องบินที่มีความคล่องตัวสูงนะครับทำให้ผู้บังคับบัญชานะครับสามารถใช้งานในภารกิจทั้งเวลากลางวันและเวลากลางคืนนะครับ F16 ของไทยนะครับมีประจำการอยู่หลายกองบินนะครับเช่นกองบิน 1 โคราชและก็กองบิน 4 ตาคลีนะครับ ยาร์39 Gripen ต่อมานะครับคือเครื่องบิน Gripen นะครับจากสวีเดนนะครับมีจำนวนทั้งหมด 11 ลำนะครับแบ่งเป็นรุ่น C 7 ลำแล้วก็รุ่น D 4 ลำนะครับ Gripen นะครับเป็นเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่หลายบทบาทนะครับติดตั้งเรดาร์ AESA นะครับและระบบอิเล็กทรอนิกส์ล้ำสมัยนะครับสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับเครื่องบินเตือนภัย Saab 340 AW&C นะครับความเร็วสูงสุดนะครับอยู่ที่ 2 มัคนะครับเพดานบินอยู่ที่ 50,000 ฟุตนะครับบรรทุกอาวุธได้ 8 จุดนะครับรองรับจรวดนำวิถีอาวุธพื้นดินและระเบิดนำวิถีบทบาทหลักนะครับคือคุมอากาศสนับสนุน F16 นะครับและเป็นเครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดในกองทัพไทยนะครับ Gripen นะครับมีระบบการสื่อสารหลายชั้นนะครับทำให้สามารถทำงานร่วมกับกองทัพได้หลายประเภทในเวลาเดียวกันนะครับ F5TH Super Tigris F5TH คือรุ่นอัปเกรดจาก F5EF มีจำนวน 14 ลำ ความเร็ว 1.6 มัค เพดานบินอยู่ที่ 51,000 ฟุต ติดตั้งระบบอวิโอนิกใหม่ เช่น คอมพิวเตอร์ภารกิจ MFD HMD Edit Dash วิทยุ HAP Outlook สามารถยิงอาวุธนำวิถีและเชื่อมโยงกับ Gripen และ F16 ผ่านระบบ Link T แม้เครื่องรุ่นนี้จะเก่า แต่ก็ยังคงคล่องตัวสูง และเหมาะกับภารกิจขับไล่เบาและฝึกนักบิน เครื่อง F5TH สามารถปรับปรุงระบบเรดาร์ให้รองรับกับ AMRAAM และเดอร์บายได้ Alpha 7A Alpha Jet เป็นเครื่องบินโจมตีเบาและฝึกนักบินขั้นสูง มีจำนวน 18 ลำ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 0.86 มัค เพดานบินอยู่ที่ 45,000 ฟุต มีจุดติดตั้งอาวุธประมาณ 5 จุด สามารถติดตั้งพอดหรืออุปกรณ์โจมตีพื้นดินได้ ใช้สำหรับฝึกนักบินก่อนขึ้นเครื่องขับไล่หลัก เช่น F16 หรือ Gripen บทบาทหลักคือฝึกและโจมตีเบาในภารกิจสนับสนุนภาคพื้นดิน Alpha Jet ยังเป็นเครื่องบินที่นักบินรุ่นเก่า สามารถเรียนรู้เทคนิคการบินและยิงอาวุธได้อย่างปลอดภัย AT6TH Wolverine สุดท้ายคือ AT6TH Wolverine รุ่นล่าสุดของไทย มี 8 ลำ เป็นเครื่องบินโจมตีเบาและฝึกขั้นสูง ใช้เครื่องยนต์ PT6A-68D ความเร็วเดินทาง 316 KTAH ติดตั้งกล้อง และความสามารถใช้ระเบิดนำเลเซอร์ หรืออาวุธเบาอื่น ๆ เหมาะสำหรับปฏิบัติการปราบปรามและสนับสนุนภาคพื้นดิน ในพื้นที่ที่ไม่ทับซ้อนมาก บทบาทคือการเติมช่องว่างระหว่าง Alpha Jet และ F16 และ Gripen Wolverine ช่วยให้กองทัพไทยสามารถโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำขึ้น ในพื้นที่ที่จำกัด ลดความเสี่ยงต่อการใช้งานเครื่องบินขับไล่หลัก สรุปนะครับ ประเทศไทยเรามีเครื่องบินราว 100 ถึง 110 ลำ ผสมผสานทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ ทำให้กองทัพไทยสามารถป้องกันน่านฟ้า และสนับสนุนภารกิจพื้นดินได้อย่างครบวงจร นี่คือภาพรวมกำลังเครื่องบินรบของไทยนะครับ ข้อมูลที่กล่าวอ้างมาทั้งหมดนะครับ เป็นเพียงเครื่องบินรบนะครับ ไม่รวมกับเครื่องบินสนับสนุนนะครับ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ